สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของไอเดียนะครับในการแต่งภาพ Animation นะครับสำหรับการดูรูปภาพนะครับ หลายท่านก็คงมีรูปภาพค่อนข้างเยอะในการนำเสนอนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับในการนำเสนองานของรูปภาพหลายๆใบนะครับ โดยที่เราจะ คลิกที่รูปภาพรูปแรกนะครับ แล้วก็ให้ซ้อนกลับไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ เป็นต้น นะครับ รูปที่2รูปที่3นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันดูนะครับ ผมเพิ่มสไลด์ใหม่ครับ แล้วก็ผมแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ จริงๆก็อย่างน้อยๆก็มีสัก3รูปนะครับ จะให้เกิด มีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับ เราจะมี4รูป5รูปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ย่อขนาดลงนะครับ เพราะว่าต้องมีพื้นที่ในการที่เป็นรูปภาพที่จะสลับวิ่งไปมานะครับ ใส่กรอบให้รูปนะครับ แล้วก็ มาปรับนะครับ ให้รูปภาพเหมือนกับมีการจัดเรียงนะครับ วางทับซ้อนกัน เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ทำการสำเนานะครับ ในส่วนของรูปภาพทั้งหมดนะครับ ออกมาทางขวา นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ครับ ใกล้ๆกันนี้นะครับ เป็นชุดที่2นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราลองมาทำรูปที่1กันนะครับ โดยการที่ไปที่แถบเครื่องมือภาพเคลื่อนไหว Animation นะครับ ใช้ Motion Path เส้นตรงนะฮะ แล้วก็เลือก Option ให้วิ่งมาทางขวา นะครับ หลักการก็คือให้วิ่งออกมาทับซ้อนกับรูปที่เราดึงมาทางขวาพอดีกัน นะครับ แล้วเราก็เพิ่ม Animation นะครับ ในส่วนของรูปที่ไหลออกมาโดยการให้เขาเพิ่ม Animation นะครับ ให้หายไป จากนั้นนะครับ เราก็มาทำในส่วนของรูปทางขวานะครับ ให้ ปรากฏขึ้นมา แล้วก็ขยับนะครับ เป็น Add Animation เป็นแบบ Motion Path นะครับ วิ่งกลับไปข้างใน นะครับ เราก็ ปรับขยับรูปภาพเหมือนกันนะครับ ให้ ซ้อนทับเข้าไปที่รูปด้านในนะครับ แล้วเราก็ส่งนะฮะรูปภาพทางขวานี้นะครับ ให้ไปอยู่ข้างหลังสุดครับ เราก็ได้เป็นชุดที่1นะครับผม อย่างรูปที่3นี้เราก็บอกว่าเป็น Trigger นะครับ คลิกที่รูปที่3นะครับ แล้วก็ถัดมาให้หายไปนะครับ รูปใหม่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็รูปใหม่ขยับเข้านะครับ อันนี้เราก็ให้ทุกอย่างทั้ง 3 อันนี้นะครับ ปรากฏขึ้นมาพร้อมกันกับก่อนหน้า โดยที่รูปที่ 3 ให้ delay สัก 1 วินาทีนะฮะ อันนี้ก็เลือกพร้อมกับก่อนหน้านะครับ ผมลองสาธิตรูปที่ 1 ให้ดูก่อนนะครับ ผมคลิกที่รูปนี้ฮะสีม่วง สีม่วงก็จะไหลออกมาแล้วก็วิ่งซ้อนเข้าไปข้างหลังนะครับ เราจะทำอย่างนี้กับทั้ง 3 รูปนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เซตนะครับ จาก Animation นะครับ ซ้ายมาขวานะครับ ขยับให้พอดีกันนะครับ แล้วทำการเพิ่ม Animation นะครับ ในส่วนของรูปนี้นะครับ ให้หายไปนะครับ แล้วทางขวานี้ก็ปรากฏขึ้นมา Animation ให้ Motion Path นะครับ วิ่งย้อนกลับเข้าไปทางด้านซ้ายนะครับ เช่นเดียวกันฮะ ขยับรูปภาพให้เชื่อมต่อสนิทกันนะฮะ แล้วก็ส่งรูปสีขาวทางขวานี้ไปอยู่ด้านหลังสุดนะครับ เราจะได้ในชุดที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือใส่ trigger นะฮะ คลิกในส่วนของรูปที่ 2 ตัวเอง ทั้ง 3 นี้ก็ไล่ตามมานะครับ ก็จะเป็นเซตเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นะฮะ เหมือนกับรูปแรก with previous นะครับ อันนี้ก็ delay ไป 1 วินาทีแล้วก็มาทำรูปสุดท้ายนะฮะ รูปสีเหลืองนะครับ เพิ่ม Animation นะครับ Motion Path ขาเข้านะครับ ให้วิ่งมาทางขวานะครับ แล้วก็ขยับนะครับให้ไหลมาทับพอดีกันกับรูปที่เราเซตขึ้นมานะฮะ แล้วก็ Add Animation ให้หายไปนะครับ สีเหลืองทางขวานี้ก็ Appear เข้ามา แล้วก็เพิ่ม Animation นะครับ ให้วิ่งย้อน Motion Path กลับเข้าไป ปรับให้ พอดีกันนะครับ แล้วเราก็ ให้คลิกนะครับ trigger นะครับเป็นรูปที่1นะครับ3อันนี้เราก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะเป็นเซต3รูป อันนี้เรา delay ก่อนนะครับ1วินาที อีก2อันที่เหลือก็จะเป็น พร้อมกับก่อนหน้านะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ คลิกนะครับ ภาพก็ขยับออกนะฮะซ้อนหลัง คลิกขยับออกนะครับซ้อนหลัง อันนี้ผมลืมทำในส่วนของ ส่งภาพสีเหลืองไปอยู่หลังสุดนะฮะ อีกสักครั้งครับ ครับก็จะเป็น Animation นะครับในส่วนของการดูรูปภาพ สำหรับวันนี้ครับ